รู้จริงไม่ตื่นตระหนกเตรียมพร้อมรับมือกับโรคฝีดาษวานร องค์การอนามัยโลกได้ออกมาประกาศเตือนเกี่ยวกับเรื่องฝีดาษวานรว่าอาจจะมีการระบาดเป็นวงกว้างได้ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับที่ทำให้เกิดโรคฝีดาษเมื่อก่อนนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเราจะพบในสัตว์ฟันแทะนะครับหรือลิง พบได้มากที่สุดในทวีปแอฟริกากลางและแอฟริกาตะวันตก เชื้อไวรัสนะครับที่ทำให้เกิดโรคฝีดาษวานรจะแบ่งเป็น สอง สายพันธุ์ใหญ่ๆ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเป็นสายพันธุ์ clade หนึ่งหรือ clade หนึ่งที่พบหรือระบาดมากในแอฟริกากลาง อันที่สองเนี่ยก็คือเป็นสายพันธุ์ clade สองหรือ clade สองพบมากหรือระบาดในแอฟริกาตะวันตก ในสายพันธุ์เนี่ยจะมีแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเป็นสายพันธุ์ clade หนึ่งเราพบว่ามันอาจจะมีการแพร่กระจายได้ง่ายกว่าและรุนแรงกว่า ส่วนสายพันธุ์ clade สองหรือ clade สองอาจจะแพร่กระจายยากกว่าและอาการรุนแรงน้อยกว่า อาการของโรคฝีดาษวานรนะครับตอนที่ป่วยเนี่ยเราจะแบ่งอาการออกเป็นสองระยะ อันที่หนึ่งก็คือเป็นระยะที่ก่อนที่จะมีผื่นอาการในช่วงนี้คนไข้ก็จะมีไข้ปวดเมื่อยเนื้อตัวต่อมน้ำเหลืองโตก็จะเริ่มมีผื่นตามตัวแล้ว ซึ่งผื่นเนี่ยจะมีได้หลายลักษณะนะครับ เช่นเป็นผื่นนูนแดงธรรมดานะครับ เป็นผื่นที่เป็นตุ่มน้ำใส ตุ่มหนอง แล้วก็แตกออกตกสะเก็ดได้ โดยทั่วๆไปในคนที่อาการไม่รุนแรงจะมีระยะเวลาตั้งแต่ สองถึงสี่ สัปดาห์ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือประมาณ หนึ่ง เดือน ร่างกายเราก็จะเริ่มสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ในเด็กหรือผู้ใหญ่ที่ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง ก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ เช่นอาจจะทำให้คนไข้เนี่ยมีปอดอักเสบ สมองอักเสบ จนถึงขั้นทำให้ผู้ป่วยเนี่ยพิการหรือเสียชีวิตได้นะครับ เราจะป้องกันไม่ให้ติดเนี่ย อันที่หนึ่งเลยก็คือเราควรจะเลี่ยงไปประเทศที่แจ้งและว่ามีการระบาด หลีกเลี่ยงไม่ไปสัมผัสสัตว์ฟันแทะ เช่นหนูกระรอกนะครับ แล้วก็ลิง หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีวัคซีนให้ใช้ในการป้องกันโรคฝีดาษวานรแล้วนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยก็จะมีที่สภากาชาด ซึ่งวัคซีนตัวนี้ก็จะช่วยได้สองอัน คืออันที่หนึ่งเราฉีดเพื่อป้องกันก่อนที่จะสัมผัส กับอันที่สองเนี่ยเป็นวัคซีนที่หลังสัมผัสแล้วนะครับ อันนี้ถ้าเราทราบเร็วนะครับ เช่นอยู่ในช่วง สี่ถึงห้า วันแรกเนี่ยเราสามารถไปฉีดวัคซีนป้องกันนี้ได้เช่นกัน การรักษาหลักเลยเป็นการรักษาประคับประคอง หรือการรักษาตามอาการ จะมีในผู้ป่วยบางส่วนเท่านั้นที่มีอาการรุนแรงนะครับ หรือผู้ป่วยที่ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง ปัจจุบันนี้เรามียาต้านไวรัสตัวหนึ่ง ใช้ในผู้ป่วยกลุ่มที่อาการจะรุนแรงหรืออาการรุนแรงก็จะมียาต้านไวรัสให้ใช้ แต่ว่าเป็นยาที่เราไม่ได้ใช้กับผู้ป่วยทุกรายนะครับ ท่านผู้ชมที่ท่านมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาแพทย์ที่ศูนย์อายุรกรรมโรงพยาบาลยันฮีได้ครับ เราก็จะมีแพทย์เจ้าหน้าที่เนี่ยคอยให้คำแนะนำกับทุกท่าน